ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลลาดหลุมแก้วอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับของเราด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับด้านหลังเราติดบรรยากาศวิวคลองเลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองนะครับแล้วติดคลองโดยที่ไม่มีถนนตัดผ่านนะครับถือว่าเหมาะมากนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับ นี่ครับผมให้ดูบริเวณโดยรอบของเรานะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโครงการนี่เลยนะครับนี่ครับที่เขาทำเป็นโครงการนะครับทำเป็น โกดังให้เช่านะครับนี่นะครับ ของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราตรงไปด้านแถบนี้นะครับนั่นนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลนะครับนี่นะครับที่รถกระบะวิ่งไปนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่16กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่18กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่44กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงรังสิตนะครับก็อยู่ที่30กิโลนะครับถือว่าเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่นะครับเราจะไปถนนเส้น340ทางนี้นะครับเข้ามาก็อยู่ที่5กิโลนะครับหรือว่าเราจะไป ถนนใหม่ถนนเส้น346นะครับนี่นะครับถนนใหญ่นะครับ จากตรงนี้ไปถึงถนนใหญ่หมายเลข346นะครับก็อยู่ที่6กิโลนะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณโดยรอบของเรานะครับที่ดินของเรานะครับถือว่าเราอยู่ใน พื้นที่ดีใกล้ๆกรุงเทพนะครับ รถเยอะมากนะครับด้านหน้านะครับ ผมต้องคอย ระวังนะครับรถค่อนข้างเยอะนะ นี่ครับที่ดินของเรานะครับของเราทางเจ้าของนะครับเขาทำโคกเขาเรียกว่าเอาดินนะครับมาถมโคกปลูกบ้านไปแล้วนะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยคือเราสามารถที่จะ ปลูกบ้านหรือว่าเปิดเป็นร้านขายของทำจัดสรรหรือว่าทำเป็นโกดังเหมาะเลยนะครับเพราะของเราอยู่ในพื้นที่ที่เนี่ยครับเขาให้ดูนะเนี่ยครับฝั่งตรงข้ามเรานะครับเขาทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรทำเป็นโกดังจัดสรรเนี่ยครับ เนี่ยของเราถือว่าเหมาะมากนะครับ เราได้หน้าที่ดินนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ นี่ครับของเราเริ่มแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับจากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนี่เลยครับของเรานะครับด้านหน้าถนนที่ผมเดินอยู่นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าถนนเทศบาลนะครับนี่ครับจากตรงหลักเขตตรงนี้นะนี่ครับ เนี่ยหลักเขตเราตรงนี้นะครับเนี่ยแหละครับเรามาตามนี้เลยนะครับ เราได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่62เมตรนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับกว้างมากนะครับแล้วก็ความลึกนะครับ จากตรงที่ผมยืนเนี่ยครับตรงไปถึงช่วงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับลึกอยู่ที่ประมาณ158เมตรนะครับและด้านหลังนะครับเรายังติดคลองอยู่นะครับเนี่ยส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ทางเจ้าของนะครับเขาถมโคกเอาไว้นะครับ ถมโคกปลูกบ้านเอาไว้เนี่ยครับเหมาะเลยนะครับเรา ซื้อนะครับ เรายังสามารถแบ่งครึ่งกับ เพื่อนหรือว่าครอบครัวได้เลยนะครับเพราะว่าหน้ากว้าง62นะครับผ่าครึ่งนะครับทุกคนยังได้หน้ากว้างติดถนนนะครับ30นะครับแล้วก็ตัดตรงๆไปนะครับ ทุกคนก็ได้ด้านติดถนนด้านหลังติดคลองอีกนะครับถือว่าเหมาะมากนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับท่านที่จะทำบ้านปลูกเป็นบ้านจัดสรรทำเป็นโครงการต่างๆนะครับถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าจากตรงนี้นะครับถ้าเราวิ่งตรงไปประมาณ5กิโลก็ถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับไปอีกประมาณสัก16กิโลนะครับก็ถึงห้างเวสเกตแล้วนะครับ เนี่ยครับส่วนนี้นะนี่ครับทั้งหมดเลยนะครับของเราทางเจ้าของทำ เป็นโคกปลูกบ้านไปแล้วนะครับ ของเรานะครับด้านที่หันหน้ามาทางนี้นะครับนะนี่ครับ ทางนี้นะครับ ทางนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับด้านแถบนี้นะครับ ครับแล้วก็ในที่ดินของเรานะครับทางเจ้าของปลูกต้นไม้เอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นกระท้อนต้นมะม่วงนะครับต้นมะนาวนะครับเนี่ยคือผลไม้เขาเรียกว่า ของใช้ประจำวันนะครับอย่างมะนาวขิงข่าตะไคร้เนี่ยคือมีครบเลยนะครับเนี่ยด้านหน้าบ้านก็ยังปลูกต้นหูกระจงไว้อีกนะครับเนี่ยได้ร่มได้เงาแล้วนะครับ เนี่ยของเรามาตามนี่นะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้จะเป็นพื้นที่ ข้างเคียงของเรานะครับ ครับทางเจ้าของขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างตัวนี้นะครับคือทางเจ้าของเขาให้เรานะเนี่ยครับเนี่ยพวกสิ่งปลูกสร้างพวกที่ นี่นะครับเป็นเหมือนกับบ้านนะนี่ครับ เนี่ยครับสำหรับคนที่ แบบเรียกว่าให้คนงานอยู่นะครับอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ ปลูกใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าพร้อมอยู่ได้เลยนะครับเพราะว่าสภาพไม้นะนี่ครับสภาพไม้ก็ยังอยู่ในสภาพดีเลยนะครับ อันนี้คือยกให้นะครับ ครับแต่ส่วนพวกไอ้โต๊ะพวกอะไรเนี่ยครับที่ว่าเป็นเหมือนกับเครื่องสีข้าวนะครับตัวนี้ไม่ได้ให้นะครับก็คือให้เฉพาะพวกสิ่งปลูกสร้างที่เป็นตัวบ้านเนี่ยครับแต่พวก โต๊ะเตียงอะไรที่มันเคลื่อนย้ายได้นะครับเขาไม่ได้ให้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกสิ่งปลูกสร้างคือทางเจ้าของก็ให้เลยนะครับจะเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่เก็บเอาไว้นะครับก็รื้อเอาไป ทิ้งตัวนี้ก็ไป อ๋อตัวนี้มีบ้านเลขที่นะเนี่ยครับเนี่ยมีบ้านเลขที่ด้วยนะเห็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับจะเก็บไว้ก็ได้ถ้าไม่เก็บก็จะทิ้งก็แล้วแต่นะครับเนี่ยคือเขา ยกให้เราแล้ว
เจ้าของบอกว่ายกให้เลยครับพี่แต่ถ้าผู้ซื้อใหม่ต้องการให้รื้อออกเขารื้อให้ได้
ยกให้เลย ถ้าครับหรือว่าแต่อย่างที่น้องเขาบอกนะครับคือผู้ซื้ออยากจะให้เจ้าของเขารื้อ
รื้อก็รื้อให้
ก็รื้อให้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้เอาไว้ก็ได้เวลาเรามาบ้านสวนเรานะครับเรา
ยกให้เลย
จะได้มีที่จอดรถเนี่ยเราเก็บไว้ก็ได้นะครับหลบร้อนหลบอะไรได้ด้วยนะครับ เนี่ยเก็บเอาไว้เป็นที่เก็บของเก็บอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ทางเจ้าของเขารื้อเขาก็ยินดีรื้อให้นะครับเนี่ยสภาพก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับอาจจะส่วนที่เป็นแท้งน้ำแท้งอะไรนะครับไม่ได้ให้นะครับนะ นี่ครับแนวขอบเขตของเรามาถึงนี่เลยนะครับ ตรงต้นนี่นะครับ ต้นยางนานะครับ อันนี้คือต้นยางนานะครับที่อยู่ ไม่ใช่ของเรานะอยู่ฝั่งนี้นะครับของเราคือเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยของเราตรงนี้นะครับส่วนยางนาของเจ้าอื่นนะครับ เนี่ยจากนี้นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะครับ เนี่ยครับตรงๆไปนี่ครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่62 เมตรนะครับถือว่ากว้างมากนะครับสวยนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะนี่ครับทางนี้ ถ้าเราวิ่งตรงๆไปเนี่ยครับไปวัดบัวขวัญนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก700 เมตรนะครับแต่ถ้าเราจะไปวัดศรีเขตนะครับถ้าท่านใดที่จะมาดูที่นะครับมาง่ายๆนะครับเนี่ยวิ่งไปนี่นะครับ วัดศรีเขตจากตรงนี้นะที่ผมยืนอยู่นี่ครับไปวัดศรีเขตก็ประมาณ1กิโลกับอีก200 เมตรนะครับเนี่ยตรงไปนี่เลยนะครับนิดเดียวนะครับ เนี่ยส่วนแนวขอบเขตของเรานะนี่ครับจากตรงเสานี่นะครับเนี่ยเราตรงไปนี่นะครับเนี่ยตรงไปนี่เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะนี่ครับเราเข้ามานี่เลยนะครับที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับของเรามีต้นมะกรูดนะครับมะกรูดมะนาวนะครับอยู่ในต้นเดียวกันด้วยนะครับเนี่ยไหมเป็นไงเขาเรียกว่าประหยัดพื้นที่นะครับอยากจะเก็บใบมะกรูดเอาไป ต้มยำนะครับเนี่ยก็มี ใบมะกรูดนะครับอ้าวขาดมะนาวมะนาวก็มีเป็นไงเนี่ยเขาเรียกว่าประหยัดพื้นที่นะครับตั้งเจ้าของก็เสียบแม่เขาเรียกประหยัดจริงๆนะครับเสียบกิ่งนะเนี่ยครับเสียบกิ่งไปกับต้นมะนาวนะครับเสียบกิ่งต้นมะกรูดนะครับก็ได้2เวอร์ชั่นเลยนะครับ ต้นมะนาว and ใบมะกรูดนะครับอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ แต่ผมลองดมดูก่อนนะไม่รู้ความหอมมันจะหายไปเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังหอมอยู่เหมือนเดิมครับนี่นะครับ FC นะนี่ครับลองดมดูถือว่ายังหอมอยู่นะครับ ครับนึกว่าความหอมของใบมะกรูดนะครับพอไปอยู่กับต้นมะนาวแล้วนึกว่าจะหายไม่หายนะเนี่ยครับผมลองเอาใบมะนาวกับใบมะกรูดมาลองดมยังหอมอยู่นะครับเนี่ยได้ทั้งต้น ได้ทั้งมะนาวได้ทั้ง ใบมะกรูดนะครับเอาไว้ทำกับข้าวกับปลาได้เลยเนี่ยครับเนี่ยของเรานะ ทางเจ้าของก็ถมโคกเอาไว้นะครับถมไว้ค่อนข้างแน่นนะครับและหลายปีแล้วด้วยนะครับเป็นพื้นที่พร้อมใช้เลยนะครับหรือว่าเราอยากจะถมเพิ่มหน่อยนะครับจากตรงถนนนะครับนั่นนะครับจากพื้นถนนนะครับลงมาหาตรงที่ ผมเดินอยู่นี่นะครับก็จะต่ำกว่าถนนน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก30เซนได้นิดเดียวนะครับหรือว่าเราอาจอยากจะถมเพิ่มหน่อยนะครับให้มันสูงกว่าถนนหน่อยก็ได้นะครับเวลาฝนตกหรือเวลาทำโครงการต่างๆนะครับที่ดินของเราจะได้ดูโดดเด่นนะครับดูสวยนะครับอาจจะไม่ต้องสูงมากสูงกว่าถนนนิดเดียวนะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเรานะครับ นี่ครับในส่วนนี้นะครับถ้าเราจะเก็บไว้นะครับเราก็เก็บไว้ได้นะครับเอาไว้เป็นที่จอดรถจอดอะไรไปก่อนนะครับช่วงที่เรามาบ้านสวนเราเผื่อวันข้างหน้านะครับ เราจะรื้อก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตามขอบที่ดินของเรานะครับทางเจ้าของเขาจะปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ มีต้น น้อยนานะครับ เนี่ยครับต้นน้อยนาอยู่นู่นนะครับต้นน้อยนามะนาวนะครับแล้วก็ต้นขนุนเนี่ยครับขนุนแล้วก็ถือว่าต้น ออกลูกออกผลแทบจะทุกต้นแล้วที่ผมเดินสำรวจดูนะ เนี่ยครับตามชายขอบนี่นะครับ นี่ครับของเราก็เฉียดมานี่เลยนะครับเฉียดตรงบ้านนี้นะครับนะเนี่ยครับเนี่ยจะมีแนวรั้วอยู่เฉียดไปนี่นะครับ เนี่ยส่วนนี้ก็คือต้นมะม่วงนะครับ นะต้นมะม่วงของเรานะ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่นะครับที่ถมโคกเอาไว้นะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนด้านหลังบ้านนะครับ ทางเจ้าของขุดดินนะครับขุดดินเอามาทำเป็นคันเนี่ยนะครับ เอามาทำเป็นคันที่เขาเรียกว่าขอบที่ดินของเรานะครับเพราะว่าตามชายขอบเนี่ยจะปลูกต้นมะม่วงเอาไว้นะครับอยู่เป็นระยะระยะนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยคือเราไม่ต้อง ไปปลูกอะไรเพิ่มแล้วนะครับหรือว่าเราอยากจะปลูกอะไรเพิ่มก็ตามแต่นะครับแต่ที่จริงเนี่ยเจ้าของเนี่ยคือปลูกต้นไม้ไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างต้นมะม่วงต้นมะพร้าวเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้คือเป็นขอบบ่อนะครับที่ทางเจ้าของขุดเอาไว้นะครับ เนี่ยครับของเราก็คือเนี่ยต้นมะม่วงในส่วนนี้ไปนี่นะเนี่ยครับตรงไปเนี่ยก็จะเป็น แนวที่ดินของเรานะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับขุดบ่อเอาไว้นะครับ น้ำใสมากนะครับ ครับพื้นที่บ่อนะครับ โดยรวมเลยนะครับในนั้นเนี่ยครับไปนี่มันจะมี ตรงบ่อเล็กนี่นะครับก็เชื่อมต่อกับบ่อใหญ่นะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นชายขอบของเรานะครับ นี่ครับมันจะมีความแตกต่างอยู่นะครับอันนี้คือของเจ้านี้นะครับของเราเนี่ยคือที่มีต้นไม้นะครับเนี่ยตรงไปนี่นะครับ เนี่ยนะครับตรงไปนี่นะครับ จะมีแนวขอบเขตอยู่ที่เขาถมเอาไว้ใหม่นะครับจะสูงหน่อยนะครับ ส่วนด้านแถบโน้นนะครับ เนี่ยครับบริเวณโดยรอบของเรานะนี่ครับ เนี่ยครับถือว่าโอเคนะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยู่ในกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับจะทำกิจการต่างๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับจะทำเป็น บ้านจัดสรรที่ดินจัดสรรนะครับเนาะใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้มาตามนี้เลยนะครับ นี่ครับหรือว่าท่านใดที่จะ ปลูกบ้านพักริม บ่อของเราก็ได้นะครับเพราะเรามีทั้งบ่อของเราด้วยนะครับแล้วก็ริมคลองนะครับคลองนี้ก็คลองจริงๆนะครับไม่มีถนนตัดผ่านเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าทางเจ้าของนะครับตรงช่วงกลางๆนะครับทำเอาไว้เพื่อที่จะปลูกบ้านนะครับเห็นไหมปลูกบ้านพักริมคลองนะครับหรือว่าท่านใดที่จะทำให้มันเก๋ไก๋หน่อยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยเราทำสะพานข้ามไปเนี่ยนะครับเนี่ยทำสะพานข้ามไปเดินข้ามสะพานแล้วไปปลูกบ้านอยู่มุมนู้นนะนี่ครับได้บรรยากาศที่ ดีเลยนะครับ นี่แล้วตามชายขอบนะครับก็จะปลูกต้นมะม่วงเอาไว้ สลับกันกับต้นมะพร้าวนะครับ เนี่ยครับเราได้ต้นไม้ใหญ่แล้วนะเราแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มได้ด้วยนะครับ เนี่ยมาดูแลบำรุงหน่อยก็ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยมะพร้าว ออกลูก ดกเลยด้วยนะครับนี่ครับตรงบ่อนะครับ ตรงบ่อเดี๋ยวผมให้ทีมงานผมเอาไม้วัดให้ดูนะครับว่าลึกขนาดไหน นี่ครับตรงบ่อนะครับเราจะทำเป็นบ้านพัก ริมบ่อนะครับได้บรรยากาศเลยนะครับบ่อเนี่ยขุดเอาไว้น้ำใสมากเลยนะครับ ครับบ่อนี้ไม่ลึกนะครับทางเจ้าของ บอกว่าประมาณ1.50 เมตรนะครับเพราะว่าดินเนี่ยคือเราไปอยู่ตามขอบที่ดินของเรานะครับ แล้วก็ขุดขึ้นไปบางส่วนนะครับขึ้นไปขุดตรงเอาไปทำตรงโคกปลูกบ้านนะครับที่ตรงที่ติดถนนนะครับอันนี้คือเป็น ดินที่จากบ่อเนี่ยครับ บ่อนี้ไม่ลึกนะครับประมาณ1.50 เมตรนะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานผมเอา ไม้มาวัดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับผมให้ทีมงานผมเอาไม้วัดให้ดูเลยนะครับว่าบ่อของเราลึกแค่ไหนนะนี่ครับ นี่ครับนี่ดูจากไม้นะนี่ครับให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับคราวนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ประมาณ ถ้าจากตัวนี้นะครับประมาณ1.20 เมตรนะครับแต่ที่ทางเจ้าของบอกประมาณ1.50 เมตรนะครับเนี่ยไม่ลึกเลยนะครับเนี่ยนะนี่ครับนี่คือสุดละนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้นบุญปักเราปักไว้เลยนะครับมาดูระดับดินนะครับนบุญปักไว้เลย นี่นะครับนะนี่คือระดับดินนะครับเอาคราวนี้เอาขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ นี่นะครับก็คือได้ให้ FC ได้เห็นเลยนะครับว่าบ่อเราไม่ลึกนะครับเพราะทางเจ้าของบอกว่าขุดเอาไว้ประมาณ1.50 เมตรนะครับ แต่ตรงช่วงบ่อเล็กเนี่ยอาจจะประมาณ1.20 เมตรนะครับช่วงกลางๆประมาณ1.50 เมตรนะครับ ในส่วนนี้นะครับเนี่ยมาตามชายขอบนี่เลยนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาทำเป็นล็อกๆปลูกบ้านนะครับเรียงเรียงเรียงกันไปเนี่ยครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับตามชายขอบบ่อของเรานะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับเราจะทำรั้วลวดหนามหรืออะไรก็ได้นะครับทำปิดไปนี่เลยนะครับถ้าเวลาเราซื้อนะครับ นี่ก็คือชายขอบเดิมนะครับนี่นะที่เขาทำเอาไว้นะครับนี่มันตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บมานี่นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ3.5 ล้านนะครับก็แจ้งผมมาล่วงหน้านะครับนี่ครับปึ๊บของเรามานี่นะครับ เนี่ยส่วนนี้ก็คือเป็นชายขอบบ่อนะครับต้นมะพร้าวของเราก็ถือว่าต้นมะพร้าวยังไม่แก่นะเนี่ยอายุน่าจะประมาณ4 ปีแล้วนะครับเริ่มที่จะออกดอกที่จะเริ่มที่จะออกลูกแล้ว เนี่ยส่วนนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวต้นมะม่วงนะครับ เนี่ยของเราตรงๆไปนี่เลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับก็นัดผมมาล่วงหน้านะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ เนี่ยของเราก็คือตามนี้นะครับเนี่ยส่วนต้นไม้ไหนที่เราไม่เอานะครับเราก็เคลียร์ลิงออกไปเลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับตรงๆไปนี่นะ นี่นะครับของเรานะครับปึ๊บไปนี่นะครับไปถึงตรงนู้นนะครับตรงที่ แนวชายตรงโอ่งนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เป็นของเราทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่บ่อนะครับครับเนื้อที่บ่อรวมทั้งหมดเลยนะครับที่ผมลองวัดคร่าวๆนะครับอยู่ประมาณ2 ไร่ 3 งานนะครับนี่นะครับส่วนนี้จะเป็นบ่อลูกใหญ่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นอีก มุมหนึ่งที่ดินของเรานะนี่ครับด้านนู้นมีบ้านคนนะครับผมอาจจะไม่ได้พาไปนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเดินดู ต้นไม้ด้านแถบโน้นนะครับเดี๋ยวค่อยพาดูด้านคลองนะครับเดี๋ยวไปเจอกันฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับด้านแถบนี้นะครับของ ทางเจ้าของนะครับจะปลูกต้นมะม่วงเอาไว้นะครับเนี่ยถือว่าต้นโตแล้วนะครับถือว่าต้นใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับเรามาดูแลใส่ปุ๋ยหน่อยนะครับพอหน้ามะม่วงออกนะครับเราก็ได้เก็บมะม่วงกินแล้วนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะทำจัดสรรนะครับเหมาะเลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่เราถมเอาไว้นะครับถมโคกเอาไว้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นขอบบ่อของเรานะครับนะเนี่ยชายบ่อ เนี่ยผมพยายามให้ดูได้หลายมุมนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ประมาณ6ไร่นะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่ด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลลาดหลุมแก้วอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ครับตามชายขอบของเรานะครับก็ปลูกต้นมะพร้าวเอาไว้นะครับเพื่อให้เป็นร่มเงา นี่นะครับดูขนุนเรานะ นี่นะครับ นี่ออกลูกแล้วด้วยนะครับ เนี่ยเริ่มที่จะแก่แล้วนะครับเนี่ย ถ้าไม่เก็บนะแป๊บเดียวนะครับกระรอกก็ไปกินแล้วนะครับไม่ทันนะ กระรอกกระแตเนี่ยจ้องเลยนะครับเนี่ยไม่รู้มาปลูกไว้ตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> พอแก่หน่อยนะครับเอาไปกินแล้วนะครับแล้วกินไม่หมดด้วยนะครับเอาให้มันทั้งลูกนึงมันก็ไม่เอานะครับมันกัดกินนิดเดียวนะครับ นี่ครับส่วนด้านโน้นคือถนน นะครับส่วนด้านโน้นคือถนนนะครับถนนที่ตรงโครงการนะครับที่มอเตอร์ไซค์วิ่งนะนี่ครับ นี่ของเรามาตามชายขอบนี่เลยนะครับปึ๊บมานี่นะครับ เนี่ยเรามาตามชายขอบนี่นะครับเท่ากับว่าของเราจะได้ต้นกระท้อนใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยต้นกระท้อนนะครับอันนี้เจ้าของปลูกเอาไว้หลายปีแล้วนะครับต้นใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับดูมะกรูดนะครับโอ้โหลูกใหญ่มาก นี่นะครับ นี่ครับอย่างใบมะกรูดนะครับเรา ตัดกิ่งนะครับขายได้นะครับตัดกิ่งใบมะกรูดรวมกับ ข่าตะไคร้นะครับเนี่ยเอาไปขายตลาดนัดได้เลยนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับมาตามชายขอบนี่นะครับ เนี่ยตามชายขอบของเรานี่เลยนะครับนะนี่ครับ เนี่ยต้นมะม่วงของเรานะครับต้นใหญ่ได้ด้วยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นขอบบ่อ เนี่ยส่วนด้านนี้จะเป็นบ่อนะครับที่อยู่ฝั่งทาง ด้านแถบนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นคันนะครับคันที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ด้านแถบโน้นนะครับแต่ตอนนี้ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับตรงคันนี้ทำไว้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคันนี้ทำไว้กว้างนะครับ เนี่ยต้นกระท้อนนี่ก็อยู่ในที่หนึ่งของเรานะครับต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ นี่ครับมุมนี้เราจะมองเห็นวิวบ่อของเราที่สวยนะครับ ตรงบ่อเนี่ยครับเราทำเป็น บ่อตกปลาก็ได้นะครับในเขาเรียกว่าในพื้นที่ใกล้ๆกรุงเทพแบบนี้นะครับทำเป็นบ่อฟิชชิ่งปลานะครับส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยเราอาจจะ ปรับพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับเนี่ยแล้วขุดบ่อให้ลึกๆอีกหน่อยนะครับทำเป็นที่ตกปลานั่งตกปลาก็ได้นะครับหรือว่าตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็นเหมือนกับก็เรียกว่าร้าน ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบ่ออย่างเงี้ยครับเนี่ยทำเป็นสะพานเข้ามานะครับให้ลูกค้าได้นั่ง ชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับข้ามกลางบ่อนะครับแล้วก็ชายขอบของเรานะครับชายขอบที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะครับก็มีต้นไม้โตนะครับเราอาจจะทำเป็นซุ้มนะครับทำเป็นซุ้มให้ลูกค้าได้นั่ง รับประทานอาหารนะครับแล้วยังด้านหลังเรายังติดบรรยากาศคือวิวคลองอยู่นะครับแล้วติดคลองแบบ คลองที่ไม่มีถนนมาตัดผ่านมาวุ่นวายเลยนะครับ แล้วติดคลองที่ดินติดคลองนะครับแปลงไม่ใหญ่มากนะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเราเนี่ยหายากนะครับ นี่ครับตรงนี้เราอาจจะทำเป็นเรียกว่าจักรยานในน้ำอะไรให้เด็กๆได้ปั่นเล่นก็ได้นะครับเพราะบ่อเราไม่ลึกนะครับเนี่ยทำเป็นกิจกรรมหรือว่าจะทำเป็นที่ตกปลาเนี่ยได้เลยนะครับ เนี่ยนั่งตกปลาเหวี่ยงจากนี้ไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะครับเบ็ดเกี่ยวกันไม่รู้ละเบ็ดใครเบ็ดมัน <laughs> ไม่รู้เบ็ดใครเบ็ดใครเป็นเบ็ดใครละกันเนี่ย <laughs> นี่ครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านที่ติดคลองนะครับช่วงนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับเนี่ยไปตามนี้เลยนะครับ ต้นนี้ก็ต้นมะม่วงใหญ่นะนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านคลองนะครับนี่นะครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นด้านชายขอบบ่อแล้วนะ เนี่ยผมย้อนกลับไปนี่นะครับ เนี่ยครับมุมนี้นะครับเราอาจจะทำเป็น บ่อตกปลาทำเป็นร้านอาหารทำเป็นแพในบ่อนะครับได้เลยนะครับพ่อของเราเนี่ยเราวิ่งไปประมาณสัก1กิโลกับอีก200เมตรนะครับเราจะไปถึงวัดศรีเขตนะครับหรือชื่ออีกเรียกอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าวัดก่ำใช่ไหม พอดีผมถามทีมงานผมคือวัดก่ำนะครับชื่อดั้งเดิมนะครับเขตนั้นจะเป็นเขต
อำเภอปากเกร็ดจังหวัด
ฝั่งนั้นจะเป็นอำเภอปากเกร็ดแล้วนะครับเป็นเขตติดต่อเรานะครับเราเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอลาดหลุมแก้ว ตำบลลาดหลุมแก้วอำเภอลาดหลุมแก้วกับปากเกร็ดนะครับติดกันเลยนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับเรามานี่ปึ๊บมานี่นะครับเนี่ยส่วนด้านนี้จะเป็นบรรยากาศคือด้านหลังติดคลองแล้วนะครับ นี่นะครับส่วนนี้นะ เดี๋ยวเราไปเนี่ยตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วด้านหลังของเรานะครับเราได้บรรยากาศคือวิวคลองของจริงเลยนะครับไม่มีถนนตัดผ่านนะครับนี่นะครับ นี่ครับเราติดคลองด้วยนะครับและคลองนี้นะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับคลองนี้น้ำไม่เคยแห้งนะครับ คลองอยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองนะครับ แล้วที่ติดคลองแปลงไม่ใหญ่มากนะครับหายากนะครับ เนี่ยครับเราจะทำโครงการต่างๆเนี่ยคือเหมาะเลยนะครับมีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ3.5 ล้านนะครับของเราอยู่ที่ตำบลลาดหลุมแก้วอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับก็แจ้งผมมานะครับ นี่ครับแนวขอบเขตของเรานะนี่ครับมาตรงนี้ นี่นะครับเสาเขตเรานะ นี่เลยนี่นะครับ นี่คือเสาเขตเรานะครับ นี่ครับจากตรงเสาเขตนะครับเราตรงไปนี่นะครับนะครับไปถึงด้านตรงบ้านคนนะครับก็จะ กว้างอยู่ที่ประมาณ62เมตรนะครับของเราด้านหน้าติดถนนกว้าง62ด้านหลังนะครับจากนี้ไปถึงด้านแถบนั้นก็62เช่นกันนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากนี้นะครับ เนี่ยตรงที่ผมยืนนี่ครับเนี่ยตรงขึ้นไปนี่เลยนะครับ ก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ158เมตรนะครับส่วนนี้นะครับที่เป็นพื้นที่ของเรานะนี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ